จุย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เดินทางไปดูเจ้ายักษ์กันหน่อยครับ บาดเจ็บอีกแล้ว กำลังเดินทางไปอู่ช่างบ๊อบครับ ถึงแล้ว ช่างบ๊อบเซอร์วิส โซนบ้านกวดก็จะมากัน อู่นี้ครับ นี่ โอ้ย ตายเลย เป็นไรเนาะลูกแปะ ไป สะดือขาดครับ เอาอยู่ไหนกันหมดเนาะ ฝั่งไหนเนาะอุ้ย ฝนตกครับ แฉะไปหมดเลยครับ ดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างบ๊อบเซอร์วิส <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า มันเป็นไรถึงขาด พวกสะดือเนี่ย
อะไรก็ล้วงหรอก
สาแรกรวม โอ้ หยาบหน้าถา ฝั่งคนขับ นี่ แต่แหนบไม่หักใช่ไหม โอ้ นี่ถ้าแหนบบางๆนี่หักไปแล้ว นอนนัดเคยหักเป็นตับแล้ว ใช่ไหมนอนนัด
มันมัน
ฮะ มันเป็นอะไรถึงหัก
มันขาดตอนเบรกอยู่นู่นแล้ว
มันไปช้ำอยู่งานไหน
นั่นแหละงานเซเบีย
ฮะ
งานเซเบีย
โอ
ได้เริ่ม้
ฮะ
ได้เริ่มตอนเริ่ม เริ่มเริ่มโทรไปไกลคนทาง
บอ
งานแรก ได้วันแรก
โอ้โห นี่ขนาด
ใจก็งานเมาเนาะ
ขนาดช่วงล่างแบบใหญ่ๆนะเนี่ย ขนาดช่วงล่างใหญ่นะ จัดก็ขาดเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ อันนี้บอกสาแหลกมันเนี่ย อันนี้บอก นี่ สาแหลกไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้สาแหลก อันนี้มาจากนอกเลยนะ สาแหลกเนี่ย ต้องเช็ค เอ่อ สาแหลกดีๆครับ นี่เป็นเพราะสาแหลกมันหลวมครับ ไม่ได้ขัน ตอนเอามาวิ่งงานก็ไม่ได้ขันนะ อืม เดี๋ยวให้ช่างบ๊อบขันให้แน่นให้หมดเลย
อันนี้ขาดด้วย
ฮะ
ไอเหล็กอันนี้
เหล็กอะไร
ไอเหล็กที่มันรองบางฝุ่นอยู่ น่ะเหมือนเหมือนข้าง
อ๋อ แล้วทำไง
มันหลุดวันนั้นหนู
หลุดงานปากบอนะ
หลุดด้วยใจเฉย
ฮะ
งานปากบอล
โอ้ยเหล็กยาวอะเหล็กแป๊บนะ
หาไม่เจอมันกบดิน เลยใส่แต่น็อตเอา
แล้วปากนกแก้วฝั่งนี้ล่ะ
ต้องซื้อสปริงอ่ะ
ฮะ
ต้องซื้อสปริงอันแข็งๆมาใส่
ไม่นะ
มันไม่อ่าน
มันต้องขยับน็อต
จับน็อตนะ
ขยับน็อตที่ยึดสปริงอะ ไหนวะ
อาจจะอยู่ข้างล่าง
มันมองมองไม่เห็น มันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ครับหาเจอแล้วสปริงตัวนี้ครับต้องขยับน็อตนะครับ เพื่อที่จะยึดขาใหม่ขาสปริงอ่ะ ต้อง ถอยออกไปหน่อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวมานับดูแหนบเจ้ายักษ์ครับ โอ้เยอะอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ตัว ไม่รวมตัวรอง นี่ครับ สาแหลก ยาวประมาณสี่สิบเซน ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองดูก่อน โอ้ พอดีเลย พอดีรูเป๊ะครับนี่ ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ น่าจะอยู่แนวนี้แหละ ผมอยากได้ยางรุ่นนี้มากครับ บริสโตน ครับ เอามาไว้เป็นยางอะไหล่นะ เนี่ย หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่น้อง เชียงกงหรือเปล่า นี่ครับขนาดยาง สองเจ็ดห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ครับเนี่ยอยากได้ครับ
เยอะขนาดนี้ใครจะยกขึ้นไหว
เอา ประกอบก่อน วันนี้ช่างอยู่คนเดียวป่ะ ไม่เป็นไรครับ ช่างแรงเยอะครับแหนบแค่นี้เอาอยู่ <laughs> ช่างบ๊อบครับ นี่ครับสบายสบาย โอ้โห นี่ถ้าแหนบเล็กนอนัท เล่นหมดแล้ว เหมือนฟูโซ่เลย อันนี้แค่สะดือขาด นอนัทบอกไปโดนงานเสียเบียร์ป่ะฮะนอนัท ฮะ
ทางทางทางขึ้นเขา
ไอตอนเอารถมาวิ่งเราไม่ได้รัดสาแหลกเด้ ดูอะ แหนบขนาดเนี้ยมันไม่หักหรอกหรอก เนี่ย แต่สะดือเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าสาแหลกมันหลวม สะดือยาวมากต้องตัดออกนะครับ นี่อู่นี้พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้มีลิฟต์แล้ว ก็จะซ่อมช่วงล่างได้ง่ายครับ มือหนึ่งเลยเปล่าช่างบ๊อบนี่ มือหนึ่งเลย ราคาเท่าไหร่นี่ ฮะ เจ็ดหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นพร้อมติดตั้งเลยนะ โอ้ มาดู ท้ายเจ้ายักษ์ครับ โดนดันตูดก็มีนะ นี่ รอยฟันจารึกไว้ ตัดเสร็จก็ต้องนี่ใช้แป๊บครับ เพิ่มแรงในการรัด ฮึบโอ้มาแล้วครับ ผู้ช่วยยกแหนบ
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเรียก แล้วมันก็ผ่าไปพูดว่า มันคู่
จุย โอ
เอาลงเลยวาง้มีดด้วยมันลง ได้ปะล่ะ ไหนเอาลงนะ
หนักเอาเรื่องนะประมาณกี่โลช่าง
ประมาณเกือบร้อยครับ
เฮ้ยถึงหรอก ห้าสิบโล ประมาณห้าสิบ แปดสิบถึงไหมแปดสิบโล
เอออันนั้น
ไม่ถึงแปดสิบ โอ้ มาอีกช่องหนึ่งครับ ช่วยซ่อมหน่อยลูกพี่ มาดูด้านในหน่อย โอ้
เอา ดัน
โอ้ มันยังไม่เข้าไอ้นี่ หนูแหนบ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเลยตะไคร้
นี่
เขาเมดเลียตะไคร้
<laughs> ดันมา ดันมา ดันเลยยก ดันเลยยก โอ้โห
ดัน คิดหัวสะดือ
ติดอะไรอีก
ขึ้นมาแรงกันนอน
ยก อุ้ย ต้องยกไม่แรงอีก
ไม่มันมันมันติดอะไร
ติดอะไร ตอนนี้สะดือก็ลงร่องเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ต่อไปก็ ใส่สลักครับ งานเยอะไหมช่าง
อู้เขาตัดออกแบบนั้น
หืม
หน่อยเดียว
โอ้
เยอะเกิน
เขาอุตส่าห์ใส่มาจะตัดของเขาออก
ทำเสร็จวิ่งงานต่อเลย
ไม่วิ่งหรอก ล้างจอด
อีกแล้ว
อืม วิ่งทำไมครึ่งวันแล้ว ตรงนี้ยึดกี่ตัว
ตัวเดียว
สองเหรอ ฮะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว เรียบร้อยครับ ยึดตัวเดียว ต่อไปก็ สาแหลกครับ นู ล้อขยับครับ ฮะ เกินหรือเปล่านะ เกินแล้ว เกินแล้ว ยางนะครับก็ยัง พอวิ่งได้อยู่ จะใส่สาแหลกได้ไหมเนี่ย อู้ ยังไม่ได้เลยนี่ ดูครับ
ขยับเยอะ
เห็นหรือเปล่า
ขยับเป็นกิโลอ่ะ
เออ อ่ะมุดมุดมุด <laughs> เอางัด มุดแล้วก็งัด เกือบแล้วเกือบแล้ว อู้ เอออีก
อีกไหม
อีก แต่เนี่ยได้
ลงยัง
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ ได้มันไหมครับ
สะดือยังไม่ลงร่องเลยครับเนี่ย นี่ อ่ะเห็นหัวสะดือไหมเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนนี้เกือบได้แล้วครับ ลงแล้วแหละไอ้ไหนตีลงดูดิ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยครับสะดือ ต่อไปก็ สาแรก ยังนะครับ
มันดินนะสู
ฮะ นี่ นี่คือสาแรก
เปลี่ยนหัวเร็ว
โอ้เข้ามาอีกคันแล้ว ช่างบ๊อบรับเละครับงานนี้ นี่มาอีกสองคันครับ รถใครนี่ โอ้เอา เสียโจ้ โอ้สุดหล่อบ้านกรวดครับไปวิ่งไหนนี่
วิ่งหินลาด
หินลาดป่ะ
โอ้ยหินลาดเขาดิน
ขาใคร
ของเสียหัวเลย
อ๋อ นี่ครับรถเปลี่ยนหัวใหม่ครับดิ เป็นหัวสิงห์ไฮเทคครับ นี่ โอ้โหฝากคงฝาครอบจัดหนักเลยครับคันนี้ ขับไปก่อนครับ ยังไม่ต้องทำสีหาเงินก่อน รถแรงในบ้านกรวดครับ คันนี้ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โอ้หม้อเตี๋ยวยังใหญ่เลย นี่อันนี้ก็เป็นท่อแฝดจากฟูโซ่ครับเฮ้ยใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ อันนี้ก็จะเป็นหกล้อดัมกรีนครับ นี่ เสียชีวิตครับ เฮ้ย คันนี้เป็นไรอ่ะ คันนี้เป็นไร ไฟตันน้ำมันช็อต
ทำเบรก
โอ้ทำเบรกครับ
เบรกดีเกิน
เบรกมันดีเกิน
มันยกล้อหลังอ่ะเบรกทีไรยกล้อหลัง
อ๋อ เบรกยกล้อหลังเหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจ ไปแล้วเหรอ มาแป๊บเดียว เดี๋ยวไปหาเด้อ ไปแล้วนะ โอ้ โอ้ สวย เอาใส่สาแหลกแล้วครับ นี่ต้องไปใส่ดินแล้วก็ขันอีกนะนี่ เดี๋ยวยิงบล็อกลมก่อน ต่อไปก็ ใช้มือ บล็อกลมนี่เอาไม่อยู่ครับ มันต้องใช้แรงคน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องเอ่อ สะดือ เดี๋ยวแก้ไข สปริงก่อนครับ ฝั่งนี้สปริงมันเหมือนว่ามันไม่ค่อยทำงาน เอาละครับ ตอนนี้เราเพิ่มน็อตไปหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่า มันจะดีดดีไหม เดี๋ยวให้นอนัทลองก่อน ยกสุดเลย ยกสุดเลย เดี๋ยวให้นอนัทยกสุดเลย แต่แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ เออ มันต้องอย่างนี้ ได้อยู่ได้อยู่ แจ๋ว เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวจะเอาไปเป่ากอง แล้วก็อัดจาระบีที่ร้านช่างโน้ตครับ ต่อไปก็ถึงคิวของดัมกรีน กี่บาทครับช่าง หกร้อยโอเคครับ เซ็นก่อนได้ไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ถอนห้าร้อยเด้อ
ผมมีตังค์ทอนสี่ร้อยเองครับ
โอ้
จริงแต่มีห้าร้อยนี่จะทอนให้อยู่
ทำไมตังทอนมันพอดีแท้
นี่ก็ดูด้านหนึ่งสองสามสี่
โอ้โห
สี่ร้อยยี่สิบ
คิดแสดงว่าคิดไว้ก่อนแล้วเนี่ย <laughs> หาตังทอนมาเก็บไว้เลยสี่ร้อย โอเคขอบคุณช่าง
ครับผม
ครับ